เกมนี้จะให้เรามาจำลองเป็นเจ้าของร้านค้าแห่งนี้กัน มันเป็นเกมที่สนุกมากถึงแม้จะเล่นไปแค่ 60 วิเมื่อกี้นี้ ตอนนี้เราก็ปิดร้านอยู่นะ โอเคเดี๋ยวเรามาเปิดร้านเพื่อเล่นกันดีกว่า นี่เป็น day 1เรายังขายของไม่หมดเลยดูสิ เราปิดร้านไปกี่นาทีเนี้ยโอ้ยยังเหลือสินค้าเยอะเอามาแล้วคุณป้ามาแล้ว มารอคิดของกัน อุ้ยคุณป้าเป็นไรอะคุณป้าบอกโอ้ยข้าวของแพงจังเลยโอเค8 ดอลลาร์ได้รับมาทอน34 เซนต์นะทุกคนใช่ไหมมันเรียกว่าเซนหรือเปล่า โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวปั๊บปั๊บโอเค ไปขอบคุณค่ะคุณพี่มาทอน5 ดอลลาร์34 เซนต์ปั๊บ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  ไป อ๋อพี่ชาย ซื้อ2กล่องเลยเหรอโอ้ thank you very much ให้มา17 ดอลนะเฮ้ยไม่ใช่ทั้งหมด17 ดอลให้มา25 ดอลทอน7 เซนไม่ใช่7 ดอลลาร์ไปละแม่ค้าเริ่มสับสนมึนงงแล้วก็68 เซน เย้เดี๋ยวเอาไปอีกตอนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทอนเกินทอนเกิน <laughs> มัวแต่พูดมากไงโอเค68ใช่ไหมโอเค คุณนายซื้อ1กล่องคุณนายจ่ายด้วยบัตรเครดิต 8.66 ดอลโอเคไปโอเครับมาคุณพี่ให้มา9 ดอลทอน34 เซนปั๊บปั๊บปั๊บโอเคไปคุณพี่เอ้ยในที่สุดของก็หมดตอนนี้6 โมงแล้วปิดร้านจ้ะพอของหมดแล้วไม่รู้จะขายอะไรขายร้านทิ้งเลยดีไหมต้องสั่งของเพิ่มนี่เราได้มา103 ดอล เราสั่งอย่างเดิมไหมอันนี้มันคือราคาทั้งหมดเหรออ๋อเดี๋ยวไหนลองสั่งดูสิของเดิมเฮ้ยสั่งถูกป่าวะนี่มันเพิ่ม อ๋อมันเพิ่มจำนวนได้แต่มันสั่งทีเดียวเป็นกล่องเลยไม่ใช่เหรอมายังของสั่งไปแล้วนี่ นี่ยังไม่ได้สั่งหรือฉันกดผิดอ๋อเราเพิ่มในร้านค้าเรายังไม่ได้สั่ง <laughs> โอเคลองกดสั่งก่อน1อันโอเคซื้อเรียบร้อย มั่วรอยืนรับของเลยได้ไหมนี่ไงมาแล้วเปิดกล่องกี่เรียนชั้นนี้คราวนี้ก็เรียงชั้นนี้แหละปั๊บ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 นี่คือความเซียนของเจ้าของร้านราคาก็ราคานี้แหละโอเคเปิดร้านเดี๋ยวนี่มัน6 โมงเราจะเปิดร้านแต่เช้าเลยเหรอ มาร้านเราจะเปิดเมื่อไหร่ก็ได้เฮ้ยมีคนมาซื้อแล้วมีคนกำลังเดินมาซื้อแป๊บเดียวเริ่มวันใหม่แล้วทุกคนรับเงินมาทอน2 ดอลลาร์34 เซนต์โอเคคุณลุงขอบคุณค่ะมารับ อ๋อมันบอกให้ขายให้ครบ50 คนโอ้โหทอนเดี๋ยวทอนตังลูกค้าแป๊บลูกค้าขอบคุณค่ะคุณพี่อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ๊เป็นไรอะเจ๊บอกโอ้ยข้าวของสมัยนี้มันแพงจังเลยเว้ยเจ๊จ่ายด้วยบัตรเครดิตดีมากเจ๊จะได้ไม่ต้องทอน ขอบคุณเจ๊
คุณป้าซื้อสี่กล่องเลยโอ้โหคุณป้าจ่ายด้วยบัตรเครดิตด้วยป้าบอกโอ้ยของถูกๆคนแพงก็นี่แหละเฮ้ยเมื่อกี้เรากดถูกใช่ไหม
โอ้ยคุณพี่เป็นอะไรอีกล่ะคุณพี่ ไม่พอใจอะไรตรงไหนบอกได้ แต่วันนี้มันบอกให้ขาย 50กล่องเลย แต่เราเหลือแค่3กล่องแล้ววะเอ้ย50คน ไม่ได้50กล่องนะ50คนนะ
คุณพี่จ่ายด้วยบัตรเครดิตดีจังเลยคุณพี่ทอนผิดอุ้ยเดี๋ยวโอเคคุณพี่
อุ้ยเหลือ1กล่องเองเราต้องสั่งเพิ่มเรื่อยๆเรื่อยๆว่ะเอา2ลังเลยแล้วกันเฮ้ยเอาอย่างอื่นมั่งเอานี้1ลังพอแล้วก็อันนี้1ลังเฮ้ยไอ้นั่นมันถูกไปปะวะเฮ้ยมาแล้วคุณพี่คิดเงินก่อนโอเคเงินสดนะคุณพี่คุณพี่จ่ายมาพอดีขอบคุณค่ะขอบคุณที่ใช้บริการเอ้ยไม่ใช่ขอบคุณที่มาอุดหนุนปิดแล้วคุณพี่ของหมดแล้วโอ้ยไปก่อนไปก่อนของมาแล้วของมาแล้ว เช็คของแป๊บครบครบมาอุ้ยแต่ว่ามันยังน้อยไปวะไม่พอ50คนแน่ๆ น้ำมันซื้อน้ำมันด้วยแล้วกันเราต้องขายเยอะๆขายหลายๆอย่างนี่ไงอีก1อย่างแต่ของมันถูกจังวะเรามีอีกตั้ง2ชั้นเนี่ยวางได้วางได้เช็คของโอเคน้ำมันมาส่งน้ำมันวางชั้นล่างแล้วกันปั๊บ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 ความเซียนนะเนาะหมดแล้วหมดแล้ว ทิ้งเลยรออีกกล่องมาส่งก่อน ของส่งช้าจังเลยเรียกช้าเหรอวันเดียวก็มาส่งแล้วปั๊บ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  โคตรเซียนโอเคของเต็มเต็มละเปิดได้จะหมดวันแล้วฉันยังขายไม่ครบ50คนเลยพอไหมเนี่ยอุ้ยจะหมดวันแล้ว5 โมงแล้วลูกค้าจะมาไหมเนี่ยอุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแน่คนเนี้ยต้องเดินเข้าร้านเราแน่อุ้ยแต่เจ๊ไปถือของจากที่ไหนมาอ๋อเจ๊ถือถุงผ้ามาซื้อร้านเรารอเลยรอเลยเจ๊โอ้ยเรียกขนมช็อกกี้ว่ะ เจ๊ซื้อ ด้วยบัตรเครดิต thank you very much เจ๊โอเคไปคุณพี่ขนมอะไรเนี่ย แม่งเจ้าของร้านยังไม่รู้จักขนมอะไรเลยทอน3 ดอล29 เซนต์โอเคคุณพี่ขอบคุณค่ะไม่หมดไม่ปิดเว้ย4 ทุ่มละร้านเราเปิดเวลาไหนก็ได้ทอนกี่เซนเนี่ย59 เซน thank you คุณพี่อุ้ยแต่มันให้จบวันแล้วเออนี่มันจบวันได้มันก็ไม่เริ่มใหม่ <laughs> ไอ้ quest เนี้ยอุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วลูกค้ามาแล้ว <laughs> ฉันยืนรอเธออยู่หน้าร้านทุกวันนี่เราต้องสั่งของมาเพิ่มวะอุ้ยอะไรอะคุณพี่ช็อกกี้มันแพงเหรอแพงตรงไหนวะไม่เห็นแพงเลยนี่คุณป้ามาซื้ออะไรเนี่ยไปเรียกเขาคุณป้าโอ้โทษทีคุณพี่โอ้โหอันนี้คือถูกมากเลยเหรอเราขายถูกขนาดนี้เลยเหรอเฮ้ยเดี๋ยวนะเรารู้แล้วเราลืมอะไรเราลืมปรับราคาโอ้โหจะขายได้กำไรไหมเนี่ยชาตินี้โอ้โหว่าละทำไมขายถูกจัง 5.18 ดอลโอเค กี้ลืมปรับราคาโอ้โหขายไม่ได้0 บาท0 ดอลขายไปได้แค่ไม่กี่เซนนี่เออลืมเปิดร้านเปิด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 มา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 เพิ่งจะ9 โมงไปกันต่อเอ๊ะทำไมไม่มีลูกค้ามาเลยเนี่ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โอ้โทษทีคุณพี่เฮ้ยคุณพี่คนนี้ซื้อเยอะมากโห หยิบเอาหยิบเอาเลยคุณพี่พอแล้วโอ้โหเยอะจริง โห แต่คุณพี่ไม่จ่ายเป็นบัตรเหรอ ทอน 26 ดอลแบบนะ พอทอนเยอะแล้วมึน ขอบคุณค่ะคุณพี่ คุณพี่คนนี้ซื้อ เอ้ย คุณพี่คนนี้จ่ายด้วยบัตรเครดิต มันก็จะง่ายนิดนึง ทอน 11 ดอล ทอน 11 ดอลกับอีก 11 ดอลกับ 16 มันเรียกว่าเซนใช่ไหมวะ หรือว่ามันเรียกว่าเหรียญวะ ช่างมันละกัน เรียกเซนอะก็ตัวย่อมัน C อะโอเค ทั้งหมดเป็น 3.38 ดอลนะคุณพี่คุณป้า คุณยายแล้วกันเนาะคุณยายจ่ายพอดีนะ ไปได้เลยคุณพี่จ่ายด้วยบัตรเครดิตทั้งหมด 3.06 ดอลนะคุณพี่ โอ้โห ยังไม่หมด ทั้งหมด 9.50 ดอลนะจ๊ะ ทอน0เดี๋ยว
ทอน50โอเคไปพี่แล้วมันจะให้จบวันอีกแล้วก็มัน3 ทุ่มแล้วเนาะเอาวันใหม่ได้ไปมันเริ่มวันมันก็ไม่ได้เริ่มโอเค quest ใหม่เนาะทั้งหมด13ใช่ไหม35ทอน21นะคุณพี่นะกับอีก16นะไปวันนี้จะไปไหนนะคะคุณพี่ใส่ซะเต็มยศเลยน่าทำบริษัทแถวนี้นะพี่คนนั้นเรียกเยอะเยอะพี่คนนั้นเอากระเป๋าเดี๋ยวเดี๋ยวเขาบอกว่าช็อกกี้แพงเขาเลยไม่เอาโอเคคุณพี่แล้วมันราคาถูกเลยทั้งหมด15ดอลทอน29นะพี่นะไปคลิปมาเริ่มสับสนแล้วนะคุณพี่นะไปคุณพี่คุณยายคนเดิมคนเก่ามาซื้อของเราอีกแล้วหรือว่าประชากรในหมู่บ้านมีแค่นี้โอเค thank you คุณพี่จ่ายด้วยบัตรเครดิตคุณพี่ซื้ออย่างเดียวนะจ๊ะมีช็อกกี้นะ
2,000 years later.
คุณพี่วันนี้จะไปไหนกันเนี่ยซื้อของไปเยอะเชียยังไม่ครบ50คนอีกเหรออุ้ยบอกว่าช็อกกี้แพงไม่ซื้อละเดี๋ยวเอาคุณพี่คนนี้คนละกันคนสุดท้ายแพงอีกแล้วแพงอีกแล้วสงสัยจะไม่ซื้อปิดร้านเลยละกันโอเคไปก่อนนะคุณพี่อุ้ยเปิดก่อนขายให้หมดก่อนขายอย่างอื่นบ้างดีกว่านี่ขนมปังกับอันนี้น้ำตาลเดี๋ยวก็น้ำมันโอ้ปั๊บมาลูกค้ามาพอดีคุณพี่วันนี้เป็นไงบ้างคะสบายดีเหรอโอ้สบายดีเหรอแล้วไงต่อโอเคขอ thank you ขอบคุณที่มาหนึ่งแล้วของหมดแล้วคุณพี่กลับบ้านไปทำงานนะไปกลับบ้านได้ละ4 โมงแล้วเราของมาส่งแป๊บเราสั่งของไปปั๊บเดี๋ยวปิดวางงี้วางอย่างเซียนเหมือนเปิดร้านมาแล้ว25 ปีที่ไหนได้เพิ่งเปิดมา4 วันยืนรอลูกค้าดีกว่ามาแล้วเจ๊อันนี้เจ๊อะไรเนี่ยเจ๊แต๋วแน่ๆวันนี้เจ๊แต๋วมาคนแรกเลยมาคนแรกอีกแล้วเจ๊แต๋วฉันจำได้สวัสดีเจ๊แต๋วแต่วันนั้นเธอไม่มาซื้อหรือเปล่าเธอแบบเอ้ยนี่แบกกระเป๋ามาเลยโอ้โหช็อกกี้แพงมันแพงตรงไหนเจ๊มันไม่แพงมันแพงสิฉันซื้อทุกวันไม่ใช่ราคานี้นะมันก็ราคานี้แหละเจ๊มันจะไม่ราคานี้ได้ไงเอาแต่คุณพี่เมื่อกี้เดินออกจากร้านเราไปโดยไม่ซื้ออะไรเลยขโมยหรือเปล่าน่ะคุณน้าชื่ออะไรเหรอคะจะรู้ไปทำไมเหรอคะอ๋อไม่รู้ก็ได้ค่ะรับมา7ทอน1 8 <coughs> เดี๋ยวแม่ค้าคอแห้งแล้วเจ๊แต๋วอีกแล้วเหรอเดี๋ยวทอนเท่าไหร่เนี่ยโอเคเฮ้ยเดี๋ยวทอนผิดแล้วเจ๊บอกให้ตั้งใจทอนตังค์หน่อยเนี่ยมัวแต่คุยคุณพี่แจ็คสันวันนี้ร้องเพลงที่ไหนคุณพี่แจ็คสันไม่ใช่thank you นะอันนี้คุณพี่อะไรเนี่ยคุณพี่โป้งเหน่งนี่หน้าเหมือนดาราคุณนะคุณพี่เป็นดาราหรือเปล่าเนี่ยคะเนี่ยไม่ใช่หรอกก็เป็นชาวบ้านแถวนี้โอ้โหหรอนึกว่าเป็นดารานี่คุณพี่ลูกไก่หรือเปล่าใช่ไหมใช่คุณพี่ลูกไก่ปะเนี่ยจำได้ ใช่หรออ๋อไม่ใช่อันนี้คุณพี่ลูกไก่ มีแฝดด้วยเหรอคะอ๋อไม่ใช่จ้ะฉันไม่ใช่แฝดอ๋อเหรอไม่ได้ถามไม่คุยด้วยแล้วลูกค้าไม่คุยแล้วมึนว่ะใครมึนฉันนี่แหละมึน <laughs> คุณพี่อะไรเดี๋ยวพี่สามช่าแล้วกันนะใช่ไหมพี่ชื่อสามชาปะเนี่ยอ๋อไม่ใช่เหรอแต่คุณพี่หน้าเหมือนพี่โหน่งมากเลยนะเนี่ยพี่เป็นดาราหรือเปล่าคะไม่ใช่หรอกเออไม่ใช่เหรอโอ้อันนี้นี่นะคุณพี่ที่ชอบคุณพี่อาจารย์ใช่จำได้อาจารย์ใน TikTok จะเป็นบัตรเครดิตเนาะทั้งหมด8ดอลนะ 8.6 ดอล <coughs> ฉันไม่ไหวละพอแล้วคุณเจ๊แต๋วใช่ไหมเนี่ยโอ้วันนี้มาในชุดแดงเหรอโอ้แซ่บนะเนี่ยทอน4ดอลนะคุณพี่นะอีก90เซน95เซนนะโอเค thank you คุณพี่เฮ้ยเจ๊แต๋วมาอีกแล้วเจ๊แต๋วนี่ขยันอุดหนุนเหลือเกินถามว่าดีไหมเออก็ดีแหละอ้าวมันว่าของเราแพงอีกแล้วมันแพงตรงไหนคุณพี่นี่ถูกสุดแล้วนะเนี่ยถูกสุดตรงไหนวะถูกสุดแล้วคุณพี่ซื้อร้านอื่นนี่มันแพงกว่านี้นะเนี่ยทอน12ดอลคิดผิดอีกแล้วไปคิดข้างล่าง68ดอลนะคุณพี่นะโอเคเออไม่ใช่12ดอลสิพูดมั่วอีกแล้ว เฮ้ยมันขโมยปะวะไม่ เดินแล้วไม่ซื้อวะเฮ้ยขโมยปะเราอ่ะไม่ยินดีต้อนรับค่ะที่นี่ชื่อร้านอะไรก็ไม่รู้ยังไม่ได้ตั้งอ้าว อุตส่าห์ยินดีต้อนรับอย่างดีอ้าวคุณลุงวันชัยสบายดีไหมเนี่ยอ๋อสบายดีจ้ะร้านโอ้เดี๋ยวนี้เป็นเจ้าของร้านแล้วนี่เดี๋ยวนี้โอ้แน่นอนธุรกิจกำลังรุ่งเลยทั้งหมด84ทอน1นะจ๊ะคุณพี่ทอน1ดอล34เซนโอเค thank you ของหมดแล้วคุณยายร้านปิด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  ต่อไปมันบอกให้เราขยายร้านนะทุกคนโอ้โหร้านเล็กแค่นี้ก็จะตายอยู่แล้วซื้อชั้นเพิ่มเรามารอชั้นวางของปั๊บมาส่งแล้วในที่สุดโอ้โหวันที่รอคอยมาเนิ่นนานปั๊บโอเค เฮ้ยแต่มันเบี้ยววะเนี่ยเย้มาส่งเลยโอ้โหมาทีเดียวอ๋อช็อกกี้ที่เราสั่งไปมันมาทีเดียวเลยนี่นะปั๊บขนมปังนี่ อ่ะเต็มอ๋อมันเต็มอ่ะเอามันได้มากกว่าเดี๋ยวนะอย่าบอกนะว่าตอนนั้นอะเราก็เรียงอย่างนี้ตลอดนะไม่เคยเกินเลยหรือว่ามันได้ของเยอะกว่าเดิมวะอย่าบอกนะว่าตอนนั้นเราเอาขนมปังมาทิ้งโดยที่มันยังเหลือขายดีเฮงๆมาของ อย่างสุดท้ายใช่ไหมโอ้ยังเหลืออีกอย่างหนึ่งนี่วะแต่ฉันวางของเราเต็มแล้วเนี่ยขนมปังมันเขาแถมให้มาหรือว่าอะไรวะปกติมันได้12อันนี่ไหนดูซิดูใหม่ซิมันได้กี่อันขนมปังเหรอโอ้ได้16อันนู่นแน่เฮ้ยส่วนไอ้น้ำตาลมันได้ตั้ง18อย่าบอกนะเราทิ้งไปทั้งที่ยังเหลือเดี๋ยวเอาจริงดิเราทิ้งไปทั้งที่ยังเหลือเหรอโอ้ my god วางชั้นเดียวกันไม่ได้เหรอโอ้ไม่ได้อ่ะงั้นวางไว้ก่อนแล้วกันวางไว้ตรงไหนดีตรงนี้แหละโอเคอ้าวคุณลุงไมเคิลมาคนแรกเลยนะใช่ป่ะเนี่ยอ่ะช็อกกี้แพงว่ะสงสัยจะไม่ซื้อซื้อนะ นึกว่าเข้าร้านจะไม่ซื้อนะ ไม่ซื้อได้ยังไงล่ะของราคาถูกขนาดนี้ แหมพี่เห็นนะคุณลุงนะ เห็นนะ คุณยายติ๋มมาซื้อทุกวันเลยเนี่ยอ๋ออันนี้แฝดคุณยายติ๋มอ๋อแฝดคุณยายติ๋มเหรอขอโทษค่ะคุณลุงเอาของเราแพงอีกแล้วมันแพงที่ไหนล่ะคุณพี่ ช่วงนี้มันก็ช่วงของขึ้นนะมันก็นิดนึงนะ ทั้งหมด 1.6 ดอลนะโอ้เดี๋ยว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 ปิดร้านด่วนๆเลยทำไมของมันราคาถูกขนาดนี้ เราลืมอีกแล้วมัวแต่จะขายเนี่ยแล้วกูก็ได้ขายอะไรราคาที่ถูกชิบเป่งเลย โอ้ my god แล้วมาบ่นว่าของเราแพงเรายังไม่ได้ตั้งราคาของเลยเนี่ยอ๋อมันให้ปรับฉันไปปรับตัวเลขสีเขียวให้ตรงกับสีฟ้านี่มันให้ปรับตรงนี้ข้างล่างแล้วฉันไปปรับข้างบน นี่มันให้ปรับข้างล่างให้ตรงเออใช่เหรอเฮ้ยเดี๋ยวนะมันให้ปรับข้างบนหรือข้างล่างวะข้างล่างนี่มันลูกบวกกับลูกลบข้างล่างเออน่าจะข้างล่างละมั้งเฮ้ยหรือข้างล่างอะ
ไอ้สีเขียวมันคือนี้กำไรมันคือกำไรมันคือบอกว่าถ้าเราขายราคานี้เราจะได้กำไรเท่านี้เราก็ปรับตามตัวเลขสีฟ้าใช่ไหมสินค้าเดียวกันมันก็ปรับให้แล้วอันนี้ถูกยังอันนี้ถูกแล้วอันนี้ถูกยังถูกแล้วอันนี้ถูกยัง
โอเคเปิดร้านได้ดูนะเราลงทุนไปเท่าไหร่วะประมาณ200นู่นดูซิว่าจะได้กำไรเท่าไหร่แต่ได้กำไรเยอะอยู่นี่หว่าดูจากตัวเลขสีเขียวละ ลุงแดงซื้ออะไรจ้าวันนี้โหซื้อไปให้หลานกินใช่ไหมเนี่ยแหมหลานอ้วนนะกินแต่ของมีน้ำตาลทั้งนั้นเลยแต่ก็ร้านมึงนั่นแหละอ๋อเหรอโอ้พี่คนนี้หล่อจังเลยอ่ะพี่เป็นดาราหรือเปล่าคะอ้าวคุณพี่เป็นครูที่โรงเรียนอนุบาลตรงนั้นใช่ปะจำได้เนี่ยจำหนูไม่ได้หรอหนูศิษย์เก่าไง16 ดอลนะจ๊ะให้มา10เลยบ้าโอ้ยแม่ค้าคอแหบแล้วจ้าบอกเลยว่าอย่าพูดมากอ่ะถูกต้องโอเคไป thank you คุณครูสอนภาษาอังกฤษที่โรงเรียนอนุบาลตำบลคลองพีใช่ไหมเนี่ยเฮ้ยขโมยขโมยขโมยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อย่าไปตัดสินเขาสิวัยรุ่นว่าไงว่าไงไอ้ป๊อกแป๊กเดี๋ยวป๊อกแป๊กคืออะไรวะเกทอน8 เซนเนาะ thank you อุ้ยคุณพี่สาวสวย คุณพี่ลิซ่าหรือเปล่าคุณพี่ใช่ลิซ่าหรือเปล่าคะไม่ใช่เหรอโหหน้าคุ้นมากเลยนึกว่าลิซ่าลิซ่าพิงแบ็กอะรู้จักไหมรู้จักสิพิงแบ็กอะฉันติดตามอยู่คุณพี่ทอน11 เซนเนาะ thank you very much เฮ้ยเฮ้ยขโมยวะนะโอเคใจเย็นนะวัยรุ่นแม่ค้าสับสนมึนงง <laughs> มึนงงพอแล้วไม่พูดละขายของแบบเงียบๆดีกว่าโอเคหนึ่งกล่องทั้งหมดโอเคร้านปิดแล้วของหมดแล้วไงโอ้ยชื่นใจเว้ยวันที่7อุ้ยได้เงินมา457เลยอะคุ้มไหมเนี่ยจริงต้นทุนแล้วเท่าไหร่เนี่ยก็ประมาณ400กว่าๆนี่แต่ก็ได้อยู่โอเคคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วนี่เราไปเลยอ๋อเรายังมีของดีกว่าขายหมดดีกว่ากล่องสุดท้ายละเหลือไว้ทำไมอุ้ยน้ำตาลยังไม่ขายเอาวางไว้นี่แหละเดี๋ยวปิดกล่องด้วยรอมันหมดอายุแล้วค่อยไปตั้งขายเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่อย่าทำนะอย่าทำไม่ดีไม่ดีไม่ดีมีคนขโมยของเราบ้างมั้งวะร้านก็ไม่มีกล้องวงจรโอเค bye bye thank you.